สวัสดีชาวมิถุนค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สามสิบ มีนาคมนะคะ คุณได้ สาม ดาบ เขาได้ เจ็ดคทา วันนี้นะคะก็มีปัญหาเข้ามาแหละ อาจจะเป็นปัญหาใหญ่นะคะ หรือว่าเป็นปัญหาเก่าๆที่ยังแก้ไขไม่ได้ คุณอาจจะต้องโฟกัสนะคะที่เรื่องราวตรงนั้นนะคะ ความสัมพันธ์ก็อาจจะต้องพักไปก่อน แต่ก็มีโอกาสเหมือนกันที่บางคู่ก็อาจจะเป็นปัญหาความรักโดยตรงนะคะ แฟนคุณได้เจ็ดคทาช่วงนี้เขางานเยอะนะ อาจจะโฟกัสตัวเองไว้ที่เรื่องของงานซะมากกว่าความสัมพันธ์นะคะ แต่ถ้าถามถึงเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยเขายังไปต่อนะคะ ยังสู้ต่อ มีไพ่ Let go control issue แล้วก็ There's something better ถ้าอยากให้ความสัมพันธ์มันราบรื่นนะคะ ก็ต้องปล่อยวาง ไม่ไปพยายามควบคุมคนรักหรือว่าความสัมพันธ์ เดี๋ยวสิ่งต่างๆก็จะดีขึ้น สถานการณ์จะดีขึ้นนะคะ คนโสดสนิทวันนี้พักเรื่องรักไว้ก่อนเลยนะคะ ได้ไพ่สามดาบเนาะ